อ่าฮะ เมืองเขาใหม่ครับ เฮล เฮลพี อยากได้รถ ตรงนี้มีสี่ อูรถใครวะนั่น ลองรอว่ายน้ำรอดีกว่า อืม ว่ายรอบสระหนึ่งรอบลดไป10แคลอรี่ อ้าวล้มล้ม นี่นายกเหรอ ใช่ปะ คนนี้คือนายกเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นายกเหรอ
ครับ
ว้าวนายกผมแดงแชงคูดเลย
อะไรนะ
นายกผมแดงมาแชงคูดเลย
<laughs>
ลิงก์อยู่ในแชทนะส่งมาแล้วไปแชร์ได้
ครับ
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยคนนี้คือนายกเข้ามาขอตังค์ได้เลย
สวัสดีครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> นี่ครับสวัสดีคนดูหน่อยเร็วคนกำลังดูอยู่เนี่ย
สวัสดีครับเข้ามาเล่นกันได้ครับ
เขาเล่นได้ครับลิสเฮ้ยไว้ไอ้ Discord แปะไว้ที่ลิงก์แล้ว ไหนๆขอยืมรถไปซิ่งหน่อยเร็วๆเดี๋ยวไปเที่ยวเมืองละ คันนี้เหรอ
มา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  เดี๋ยวมาไป
ว้าวว้าวโอ้โหเหาะได้ไหมคันนี้เหาะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไปเป็นนายกก็ต้องเหาะได้สิ
เดี๋ยวมาดูรถกันดีกว่า
ฮะ
ให้มาดูรถกันดีกว่าครับ
ดูรถเหรอโอ้ยดูรถไปดูรถดูรถกันดูรถกัน ว้าว ไอ้รถเริ่มต้น2,000ใช่ไหม รถเริ่มต้น2,000มี1 2 3 4 4คันนะ โอ้ยคันนี้น่าจะดีสุดแล้วแหละ ใหญ่สุด นี่รถ ราคา20,000หลักหมื่น 20,000ต้นๆเยอะอยู่นะรถแต่ว่ารถแต่ว่ายังมอไซค์ยังไม่เข้ามาจักรยานคันละ500 มอเตอร์ไซค์ยังไม่เข้ารถ 20 โล 50,000 ประมาณ 5-6 หมื่น แสนต้นต้น แสนกับแสนปลายปลาย ยังไม่เข้า สปอร์ต โอ้ R32 ก็มา ว้าว อ๋อ 220,000 นี่แสนกว่าแต่ว่าต่อไปจะมีรถเพิ่มมาอีกแน่นอนเลย โอ้ เอานายกไปไหนเนี่ยนายก นายกอยู่ไหมนายก อ้าวหมูยืนนิ่งหมด โอ้ข้าวหมู ปึ๊บ เอา กำลังเก็บแร่เนื้อแร่ โอ้ยเนื้อหมู1ชิ้น อ๋อเต็ม20ตอนนี้กำลังเก็บเนื้อหมูกันอยู่ โอ้ได้มาแล้ว ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับเอลซิตี้ มีหมูป่าไหมเนี่ย อุด อุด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  เมืองนี้ลดราคาไม่แพงเลยบอกว่าเอาจริงถือว่าถูกมาก ไม่แพงสุดก็200,000กว่ามั้ง200,000ถูกสุดก็คัน500เก็บเร็วเหมือนกันนะ ได้มา 5-6 ชิ้นแล้วแป๊บเดียวเอง ปึ๊บนี่ โอ้ไม่มีบั๊กด้วย แต่เมืองอื่นอยู่ใกล้ๆกันนี่กดเรียบร้อยได้2แน่ บางทีมันกดติดบั๊ก ปึ๊บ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  ได้มา8ชิ้นแล้ว จะ10ชิ้นพอ
อันนี้จะทำไวสุดแล้ว มันได้ราคาดีด้วย
โอ้ราคาดี ราคา รู้ราคาปุ่มไหนวะเนี่ย โอ้ยเก็บแบบเร็วแป๊บเดียวได้10ชิ้นละ ไปกันต่อไหมไปที่อื่นกันต่อหรือทำที่อื่นทำอีกไหม
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ไปทำอื่นกันต่อไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเก็บเต็ม20เดี๋ยวมันนานไป10ชิ้นพอละ โอ้ยเก็บหมู
มันเป็นไอ้นั่น auto ไงมันจะสบายไง
ยาวแป๊บเดียวเองเก็บไม่นาน
ใช่ใช่ใช่
แป๊บเดียวได้10ชิ้นแล้วเนี่ยไม่ถึง2นาที
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวมันนานไป
แล้วลองทำมือเป็นตัวเคเดี๋ยวครับ
โอเค
ราคามันได้อยู่
อ๋อแพ็คหนึ่ง34 ถึง 46 บาทต่อแพ็ค
มันจะเป็นราคาแรนดอมครับอาจจะได้สูงอาจจะได้ต่
ก็ อ๋ออยู่ช่วงนั้นสินะ แล้วก็คูณก็ได้เท่าไหร่วะ <laughs> ขี้เกียจคิดเลข
ำประมาณ900ครับ
โอ้ย10ต่อ900โอ้ถือว่าได้เยอะนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่20 20
อ๋อ ไปทำกันต่อดีกว่าไป
ได้ครับ
เออเดี๋ยวจะพาไปไหนต่อ
แป๊บนึงก็ดึงของผมจะเต็มแล้วเอาให้เต็มไปเลยก็ได้
อะไร
เอาให้เต็มไปก่อนเลยก็ได้มันแล้วลองตีดูเราจะได้เท่าไหร่ แป๊บแป๊บซื้อรถได้แล้วดูแล้ว
อ๋อโอเคได้ ได้มา13แล้ว ทั้งหมดงานมีกี่อย่างเนี่ยงานข่าว
มีนิดนึงครับก็
มีอะไรบ้างมีแล่เนื้อหมูใช่ไหมแล้วก็ นมวัวใช่ไหม
ใช่ครับหมูนมข้าวเหมือง
อ๋อ อ๋อจะมีอะไรกะหล่ำปีใช่ไหมเก็บปูเก็บหอย
กะหล่ำปูใช่ครับประมาณหกเจ็ดอย่าง
นม อ๋อ อ๋อแล้วไปน้ำเหมืองก็6อย่าง
ใช่
ใช่
เพราะตอนนี้เหมือง จะเป็นของครับ
อ๋อคนตีอาวุธใช่ไหมส่วนมากนะคนจะ
ใช่แต่ของยังไม่เข้าหมดเลยครับตัวครับยังไม่เข้า
อ๋อเมืองเพิ่งเปิดเมืองเพิ่งเปิดเปิดเกี่ยวกี่วันแล้วเนี่ยเปิดมา
เปิดวันแรกครับ
โอ้นี่วันแรกโอ้ มาวันแรกเลย รีบเข้ามานะเมืองเนี้ยวันแรกใครเข้ามาก่อนได้เปรียบสุด รถอย่างถูก
ใช่ใช่
ใช่เมืองอื่นรถ
อ๋อช่วงแรกแต่งรถก็ถูกหมดครับเดี๋ยวราคาจะขึ้นตอนหลัง
อ๋อแล้วรีบเข้ามานะ แรกๆของถูกหลังๆของขึ้นแล้วเขาบอก เอาไปเต็มแล้วไปกันต่อ
ๆโอเคครับ
ไป ไปไหนกันไปไหนเราจะไปไหนต่อใกล้สุด โอ้ถึงแล้วเก็บนมวัว
ใช่ครับ
อืม สวัสดีจ้าแม่มัว แม่มัวสวัสดีจ้าแม่มัวขอนมหน่อยนึง อ้าว
อะไรอะไรครับ
เอารีดนมแม่มัวล้มเฉยเลย เออว้าวได้นมมาถังหนึ่ง เคยกินนมวัวสดๆไหมที่รีบมาจากเต้า
ผมยังไม่ได้โพสต์เสร็จเลยอันเนี้ย
เหรอ
ไม่เป็นไรเราเก็บหน่อยหนึ่งก็ได้เดี๋ยวไปต่อ
อ๋อ อ๋อโอเค เก็บสัก3ถังได้ละ ปึ๊บนี่คือตรงนี้คือจุดเก็บ
ลองขี่ดูเองไหม
นะ
ลองขี่ดูคันนี้ขี่ดีอยู่
โอ้คันนี้อ่ะ คันนี้ไม่เคยขี่เนี่ยมาร์กเลยจะขี่ไปให้
ขี่ไปเลยเราจะไปไหน
ไปไหนอะพาไปเก็บพาไปดูจุดเก็บของไงแต่ละของ โอ้ โอ้ โอ้ย ทางเข้าลึกจังเว้ยนาข้าว นี่มันต้นข้าวเหรอเนี่ย อย่างนี่มันสาหร่ายไม่ใช่เหรอ อย่างต้นสาหร่าย ไม่มีอุปกรณ์เก็บโอ้ยไม่มี ลืมซื้อเคียวเกี่ยวข้าวมา
เออ ไม่เป็นไรงั้นเราเข้าเมืองดีกว่า
โอเค อันนี้ก็จุดเก็บข้าวนะ มาเก็บกันได้ ข้าวพันสาหร่าย ไปไหนกันต่อเข้าเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วเราไปโพลดูดีกว่า
ไปโพอะไรเดี๋ยวมีตอนนี้ก็มีกะหล่ำปีมีนมมีเนื้อหมูมี3อย่าง อืม ยา โอเคเรามาถึงที่โปรเซกหมูแล้ว อ๋อ
ถึงแล้ว
โหมาตั้งไกล อ่า ทำไมต้องวิ่งจ็อกกิ้งด้วยเนี่ย อ๋อ
ใช่มันจะสบายเนี่ยแหละ
อ๋อเป็น auto อ๋อเป็น auto เลยไม่ต้องกดทีละครั้งทีละครั้ง แบบนี้คือดีนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่ ไม่ต้องมาเหนื่อยกดทีละครั้งทีละครั้ง โอ้ย เดี๋ยวเราไป process นมแล้วก็ process กระหล่ำกันต่อ หรือจะพาไปเที่ยวในเมืองที่อื่นมีจุดตรงไหนสนใจมั้งไหม ปึ๊บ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 
เราลงไปขายกันไหม
ขายเออก็ได้เดี๋ยว ไปเอาหมูไปขายก็ได้20แพ็คได้เท่าไหร่ ว้าวโอเคถึงแผงขายหมูแล้ว อ๋อตลาด เอาหมูมาส่งแล้วครับ โอ้โห นี่พ่อค้ารับซื้อหมูเนี่ยว่าไงเฮีย เฮียเอาหมูไหมเฮีย
เฮียรับเหมา
โอ้ยขาย20ชิ้น ได้มา860 บาท
ได้แปดร้อย
860 บาท
โอ้ยจะเยอะอยู่
โอ้ถือว่าเยอะจังเนี่ย110 บาทถ้าเกิดทำครบทุกอย่างก็น่าจะได้หลายพัน
ใช่ใช่ใช่
ไปไหนกันต่อดี ไปไหนกันต่อดี ไป
ไปโพของเราก็ได้
ไหนนะ ไปไหนนะ ไปไหนนะเมื่อกี้
เรามีอะไรบ้างอะ
ตอนเนี้ยก็
ไปเลเวลไหม
เรเบลมีอะไรเรเบล
ไปดูเลเวลไหม
ไหนนะ mark เลย mark เลยที่ไหน
มีทางไปน่ะ
อ๋อว้าว ว้าว เล็บมาแล้วจัง โอ้ย ว้าวนี่บ้านพัก โอ้ยว้าวข้างในมีอะไรเนี่ย โอ้โห ไปเข้าไปดู ว้าวเรเบลหาที่ปลอดภัย safe zone ใช่ไหมเนี่ย เรื่องนี้คือเรเบลนะจริง อ๋อ พื้นที่ปลอดภัย
สไลด์ได้
แต่ไรไงกดไม่เป็น
ทำมือเป็นตัวชิปกับเฮดน่ะ
ชิปกับ S เหรอ
ชิปและเฮด ทำมือเป็นชิปและเฮดน่ะ มันจะสไลด์
S สิ ต้องวิ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงนี้มันไม่ทำอะไรตรงเนี้ยเลเบลเนี่ย
คาบของ
อ๋อครับของมีโต๊ะคราฟใช่ไหมคราฟอาวุธเหรอ อ๋อ นี่คือโต๊ะครับ อ๋อ กุญแจตู้เซฟ ใช้อะไรมั่งเนี่ย ไม้แดง15ทองคำ10เพชร10หยก10เหล็ก15แท่งทองแดง10เงิน20,000บัตรตู้เซฟ1อ๋อ จะได้ รับกุญแจตู้เซฟสินะ โอ้โห ไว้เก็บของสินะ นี่ แล้วโต๊ะนี่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้มันครับหยก
อ๋อ ไว้ครับ ไม้แดงกับหยก ไม้แดง
ใช่
ไม้แดงใช้ไม้เป็นรูป5ฐาน10ใช่ไหม หยกใช้อะไรมั่งเนี่ย หยกใช้ชิ้นส่วนหยกคูณ10ชิ้น แล้วก็ฐาน10ได้หยก อ๋อ ได้เงิน1,000อ๋อ นี่คือยังมีแค่ตู้เซฟยังมีอาวุธเข้ามาใช่ไหม
ใช่แล้ว
อาวุธจะเป็นประเภทไหนเนี่ย อาวุธประชิดเหรอ หรือว่าชุดว่ามีปืนด้วย
ใช่วุฒิประชิด
อ๋อ อาวุธประชิดไม่ตีกันทีนะ ห้ามจบปูและขายหามา10นาที
ก็คือตอนประเทศลีน่ะ
อ๋อ
ข้างบนไม่เป็นที่ชมวิว
โอ้ ไหนไม่ดูแล้ว ต้องไปดูหน่อยขึ้นทางไหนทางขึ้น
ไปสิ
อ๋อ ขึ้นมาได้อีกใช่ไหมเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ๋อ ชมทะเล
ใช่แล้ว เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆเนี่ย
ว้าว มีเรือด้วย ไปเรือได้ไหมเนี่ย
มันไปไม่ได้
<laughs> โอ้ เสียดาย ไหนมีอะไรอีกไหมเนี่ย มีอะไร
นี่ลงเลย
โอ้โห ลงทางลัดซะด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่ะเขาเพิ่งเปิดเลยล่ะ
ได้ ลองเข้ามาดูดาวได้ เมืองเพิ่งเปิด มาสร้างเมืองสร้างเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้ เมืองเปิด อ๋อ คนยิ่งเยอะได้ ได้มีเยอะกว่าคนอื่นเขา เข้าก่อนมาก่อนได้เปรียบเยอะเลย ไปไหนกันต่อดี ไปไหนกันต่อ
เราจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนดี มีที่ไหนมาพาไปดูอีกไหม
ไม่น่ามีแล้ว
อ๋อ หมดแล้วเหรอ ไปโรงพักดีกว่า ไปหาตำรวจกัน ไปเจอตำรวจสาวหน่อย
ขโมยพวกของหน่วยงานอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ว้าว คนเยอะทำอะไรกัน เติมน้ำมันรถเหรอ ทำอะไรกัน ปล้นร้านค้าหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะเติมน้ำมันอ่ะ
โอ้ ขับไปชนเลย ระเบิดตู้มแน่ โอ้ย เอ้ยไฟไหม้นี่เฮ้ยรถไฟไหม้ ระเบิดไหมเดี๋ยวระเบิดออกมา
เนี่ยละทำอะไรกันเนี่ย
รู้แล้วมันจะทำอะไรมันต้องใจจะระเบิดปั๊มน้ำมัน ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง อ้าวนั่นไงมันจงใจจนรถระเบิดแน่เลย เออ นั่นตำรวจไม่ใช่เหรอ
ดับแล้วดับแล้ว
อ๋อดับแล้ว
อ๋อถึงว่ามีฮอมา
โอ้ย เออสวัสดีทุกคนเนี่ยรับชมนี่แคบ
เฮ้ย แก๊งชาวแก๊ง
แก๊งไหนเนี่ย
ชาวแก๊งชาวแก๊ง
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ เขาไม่ตอบอ่ะ ฮัลโหล
ไม่รู้สึก
ฮัลโหลสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าวไม่ตอบ
เหมือนเขาจะเหม่อ
โอ้ยเหม่อ อยู่แก๊งไหนเนี่ย มีฮอมาจอด ว่าไงคุณหมอ
ครับผม
ไอ้หมอทำงานไหมหมอทำงานเหนื่อยไหมหมอ
เพิ่งเข้าประเทศมา
อ๋อเพิ่งเข้า
อ๋อเพิ่งเข้า
อ๋อเพิ่งเข้า โอ้ยสวัสดีครับหมอหมออย่างเยอะเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้มีฮอด้วยฮออยู่ข้างบนโอ้ฮอจอดแล้ว หมอทำงานเหนื่อยไหมหมอนี่หมอหรือเปล่าใส่สูท โอ้
เป็ดไม่ใส่ชุด
อ้าว
อ้าวชาวแก๊งโดนแล้ว
หมอไปต่อยก็ทำไมเดี๋ยวก็โดนต่อยหรอกหมอ
เขาเป็นหมอนะเรียนแพทย์
นี่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหคนไข้เจอก็จะกลัวไหมเนี่ย
น่าจะกลัวน่ะ
เออ อ๋อแว่นหาย
กะตี้ทำอะไรมา
ครับ ครับพี่ ไปขับฮอมา
แล้ว อ้าวขับฮอมา
ครับพอ
ขับฮอท่าไหนเนี่ยเจ็บขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวมันเมา
อ๋อ
อ๋อตกเขาฮะตกเขานิดหน่อย
อ๋อเป็นหมอรักษาตัวเองไม่ได้หรอ
อ๋ออืมเสื้อมันเลอะเลือดนะฮะ
โอ้โหเดินหมอนี่หมอเจ็บขาหรือหมอเมาอ่ะ แล้วหมอไปไหนกัน ไปไหนกันไปไหนกัน โอ้นี่ทางขึ้นฮอโอ้โหโคตรลำบากเลย
เราไปหาอะไรดูกันดีกว่านะ
ไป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 ไหนกันดีไปไหนกันต่อดี
เราไปดูตรงเมื่อกี้ดีกว่า มีหมอไปด้วย
อ๋อ โอ้ยมีอะไรกันอีกเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อมีคนตายด้วย
ในคนหมอคนได้รับ
อ๋อเป็นไรอ่ะโอ้ย อ๋อ
อ้าว
หมอ
อุตส่าห์รถออกมา
หมอไปไหนอ่ะเอาหมอ หมอจะวิ่งทำไมหมอไม่ขึ้นรถอ่ะหมอ
<laughs>
หมอจะวิ่งทำไมหมอไม่ขึ้นรถอ่ะ
น่าจะวุ่นวายน่าดูเลยตรงนี้
โอ้สภาพรถไม่เจออะไรมามั่งเนี่ย
<laughs> เราไปเข้าผับกันดีกว่า
โอ้มีผับซะด้วย โอ้ย โอ้ทำไมผับอยู่ในซ่องแบบนี้วะเนี่ย
เรามาผิดซอยน่ะ
โอ้ยผับนี่ ถึงผับแล้วมา เที่ยวผับ ออกมาก็ส่างแล้ว
เราไปนอนโรงพยาบาลดีกว่า
เอาสะ โอ้ยภาพสั่นไปหมดแล้ว
แรงเยอะกว่าโอ้ยแรงเยอะกว่าคนแก่ก็แรงน้อยอย่างนี้แหละเข้าใจ
โอ้ยทำอะไรกันอ่ะโอ้ยช่วยเข็นช่วยเข็น
เออ
ช่วยเข็นช่วยเข็น
ฝั่งเราสามคนแล้วจะเข็นสู้เขาไม่ไหวอ่ะ
ช่วยเข็น เอ้ยเอ้ย
นี่เล่นชักกระเยอะใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยจะเอาไงจะทำไมฝั่งมันแรงมันเยอะจังวะ อืมนี่ โอ้ย เอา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 
อุ้ยใครเป็นไรน่ะ
เออ
อุ้ย
เออ
โอ้ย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 รถทับ
เรียบร้อย
เออ
รถทับ
เออ
<laughs>
ไม่ยอมไม่ยอม
ก่อนดีข้างหน้าปล่อยก่อนดีข้างหลังปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อ๋ออ๋อเฮ้ยหยุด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 
พอพอพอโอเค
ว้าวนี่คือประชาชนทั้งเมืองแล้วใช่ไหมเนี่ย ประชาชนมาลงกันโดยไม่นัดหมายแล้วหมายไปไหน
นี่ไงหมายหัวอะไรเนี่ยผม
อืมโอ้ย
หมายหัวอะไรตรงนี้
เฮ้ยอย่าชี้หน้าดิอย่าชี้หน้าดิอยากมีเรื่องเหรอ
โอ้ย
เอาชี้นี่ครับมาชี้
คนเราอ่ะว่าชี้หน้าต้องเปิดไปดิเปิด
เออ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดตำรวจดีกว่าไหมไปตำรวจดีกว่าไป เฮ้ยตำรวจคนเดียวไม่ต้องกลัว
ได้กับตำรวจ
ตำรวจอยู่ไหนวะ
เนี่ยตำรวจ ตำรวจในรถอะเนี่ยตำรวจคนเดียวเองไม่ต้องกลัวหรอก
เขาบอกมองหน้าไม่รู้ใจ
เฮ้ยเปิดตำรวจดีกว่าไหมเปิดตำรวจดีกว่ามา
ให้มองที่ใจถึงจะรู้หน้า
นี่ ต้องเปิดอกคุยกัน
ผมมาชอบมองที่หน้าแล้วใส่เลยอ่ะทำไม
โอ้ย คนลงไม่ต้องซ้ำคนลงไม่ต้อง
เปิด เขาบอกเออ เขาบอกต้องเปิดอกคุยกันเนี่ยพี่นั้นต้องถอดเสื้อถึงจะคุยกับเขาได้อะ
ลง
ไปพี่ถกเลย
<laughs> ถกอะไรพี่
ถกเสื้อถกเสื้อ
อ๋อ
เราอยู่ชงอะไรอย่างงี้พี่คิดไม่ทันเลย แหม
<laughs>
โอ้ย อ้าว ตำรวจไปไหนนะตำรวจไม่มีตำรวจแล้วเหรอ ตำรวจไปหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คนที่เหลือ
อยากมีเรื่องกับตำรวจทำไงเดีย
ไหนตำรวจคนไหนเนี่ยเปิดเลยมาตำรวจคนเดียวเอง
ก็เปิดเลย
เออ
เฮ้ยเปิดเลยตำรวจคนเดียวเองกลัวอะไร เนี่ย เอาหาคนเปิด
เฮ้ยตำรวจ สวัสดีครับ
แล้วผม
ตำรวจตำรวจครับตำรวจ ตำรวจตำรวจ
ว่าไงครับผม
ทำอะไรครับมาทำไมตัวเนี่ย มาทำอะไรครับตำรวจมาทำอะไรครับ ตำรวจออกเวรแล้วครับตำรวจโอ้ยเอาไว้เปิดปิดคนแล้วเปิดต้องเปิดหัวโน่หัวเหลืองโน่
อ่ะอุ้ยอุ้ยโทษโทษ
อ้าวตำรวจจับผมข้อหาอะไรอ่ะตำรวจ
ข้อหา กล่าวไม่ดีครับ
อะไรนะ
เก่าไม่ดี
เก่าไม่ดี
เขาไม่
ก็
เก่าและเก่าไม่ดีตำรวจแม่งเลยดีกว่า
อะไรอะไรอะไรคือเก่าไม่ดีวะ
โอ้ย
เก่าไม่ดี
โอ้ยปล่อยผมเลยโอ้ยเอาเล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 ย ปล่อยโอ้ เอาเลย โอ้ยเอาจับอีกแล้ว ผมไม่ทำอะไรเลยนะตำรวจผมไม่ทำอะไรคุณเลยผมแค่เดินมาเฉยๆตำรวจผมไม่ทำอะไรคุณเลยผมแค่เดินมาเฉย
ครับครับ แล้ว
ๆผมไม่ทำอะไรคุณเลย นี่ไง อีโอ๊ย เอ้ยตำรวจ ทำอะไรอ่ะ ตำรวจทำอะไรผมเนี่ย
อ่าจะต่อยผมไหมครับ
มันยังไม่ต่อยเลยแค่เดินชนเฉยๆตำรวจ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ ตำรวจผมยังไม่ทำอะไรคุณเลยคุณจับผมไม่ได้ ปล่อยผมไป อ้าวตายแล้ว
เรียบร้อย
ลาก่อนนะทุกคนก็เจอกันใหม่
<laughs>
เออ
เจอกัน
เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค ลาแล้วทุกคนแล้วเจอกัน
มัน
เห็นเปล่าฟังเสียงเครื่องด้วย V8 V8 เปล่า
จะไปถึงมั้ยเนี่ย มันจะไปถึงมั้ยเนี่ย
ไปนะ
ต่อยผมทำไม
ตำรวจก็จับผมไม่ได้นะโอ้ยปล่อยปล่อย โอ้ยเอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลย อันนี้ก็มาดันแข่งอีกแล้ว
เริ่มเห็นความรุงรังของเมืองแล้ว
โอ้โห ว้าว
โอ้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 
อ๋อ
เดี๋ยวรถพังรถพัง
เออด้านนั้น
อัน
ด้านนั้นรถบุบกันไปด้านนั้นรถบุบไปเลยด้านนั้นรถบุบไปเลย
อันนี้รถหรือเชือกเนี่ยดันไปดันมาชักดึงไปดึงมาเนี่ย
โอ้ดูด้วยดูเครื่องด้วยดูเครื่อง V8 V8
อยู่ไป
ทีแฝดนะคันนั้นน่ะ
เออคันนี้รถหนมคนน้ำเต้าหู้ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อืม
เดี๋ยว
คันนี้มีหนึ่งแรงอื่นแรงอื่นแต่มันจะอื่นหน่อย
อ่าโอ้ยไอ้คันนี้มันรถลิตเติ้ลบีนเนี่ยคันเนี้ย
V8 คันนั้นน่ะซุปเปอร์คาร์ V8
ซุปเปอร์คาร์V8
อ๋อ อ่าตำรวจทำไรตำรวจทำไรอ่ะ
อ้าวตำรวจงัดรถกู
เออเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย
ดีนะตำรวจเขาอยู่คนเดียวเฮ้ยตำรวจเขาอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยตำรวจอยู่คนเดียวอ่ะเอาดิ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 
เอา เอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยเอาเลยเอาตำรวจหลุดแล้ว เอาเลยเอาเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
กดว่าทำมือไปตรงไว้ป่ะครับ
อะไรวะนะ
เขาทำอะไรกัน
ใครทำอะไร
ทำอะไร
โอ้โหทำอะไรกัน
เฮียอะไรวะเนี่ย
ทำอะไร
ไอ้
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
เฮ้ย พี่แล้วกดตัววายจะสิ
ทำ
ไม่กดไม่กด
กดไว้เพื่อ
เฮ้ยทำอะไรกัน
กดไว้เพื่อบ๊ายบายครับ
อะไร
เอออืม ไม่เบยไม่เบย